โอ้ขอไปเพิ่มเสียงเพลงแป๊บนึงนะ
โอ้นี่เอามาจากไหนอะขอนแก่นเลยเหรอ
หนูมาจากนนท์ค่ะ
นนท์
นนทบุรีค่ะ
ว้าว
มาจากนนทบุรีเลย
เดี๋ยวป้าก้อยขอสลับกล้องก่อนนะคะ
นี่ไหมอ่ะ
ดูสิ ดูสิดูสิ ป้าก้อยต้องมาช่วยแก่แล้วนี่
นอน
โอ้โหแม่เบน
ตามป้าน้อยมาหน่อยเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
น้อย
อันนี้ของป้าน้อย
อันนี้ของป้าน้อยอันนี้ของแม่เบน
ใช่ไหม
ทำไมไม่ รับตัวมาเลย เดี๋ยวโทรเรียกป้าน้อยมาก่อน มาด่วนมาเลย
ของป้าน้อยเหรอเออเรียกป้าน้อยมา
ของ
เอาแล้วไหนของป้าก้อยอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวจีได้ไหมนั่น
เอาป้าก้อยไปแทน
เปลี่ยนเป็นตัวจีตรงตัวเอ็นได้ไหมอ่ะ
ของเติมตรงนี้ได้
<laughs> ของป้าก้อยของป้าก้อยตรงนี้ก็พอ <laughs> โอ
ของป้าเอาสองตัวนะ
้ ไป เดี๋ยวของป้าก้อยขอผีเสื้อตัวหนึ่งก็พอนี่ นี่ผีเสื้อนี่ ไอเห็นผีเสื้อแล้วนึกถึงตอนไปแกะของขวัญวันเกิดน้องปายหูย คนทำ
น้องแต่ไปรับแล้ว ให้น้องแต่ไปรับป้าน้อยแล้ว ขึ้นรถมากับน้องแต่เลยเลิกน้องแต่ไปรับแล้ว
ดูสิดูการประดิษฐ์ประดอยดู นี่แบงค์พันแบงค์500ดู โอ้ยรอบ Happy Birthday แม่ของป๊ายปายไม่ธรรมดานะครับ
ได้กับแม่ใช่ไหม
ของขวัญ เค้ก9ชั้น
19
ฮะ
19
เค้ก19ชั้น
เดี๋ยวเน็กขอแบบว่ายืนหาคู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ยืนมุมนี้ค่ะ กับน้องแล้วก็
เซอร์ไพรส์มากเลย
โอเคค่ะ หนึ่งสอง อีกรูปนะคะ
จะไปสู้กับใครอ่ะ
วิดีโอด้วยไหมหรือว่ารูปอย่างเดียว รูปอย่างเดียวก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค แม่คะเดี๋ยวพวกปอขอตัวก่อนนะคะแม่
เดี๋ยว วัน
อันนี้หลุดอันนี้หลุดอันนี้อ่ะ
เฮ้ย วันเกิดเธอต้องการแบบนี้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะแม่
พูดเลยพูดเลยนี่
ไม่ค่ะไม่
ไม่เอาเหรอนี่ FC เขาจะ support อยู่
ยกลังมาเลยค่ะของเจนนะอันนี้ไม่ต้องขี้เกียจแกะยกลังมาเลย
<laughs> ไม่ ขี้เกียจแกะ แกะแล้วต้องมารีดอีก
ใช่ของเติงยกเอาเบียร์ใส่ลังมา
เออมันยากใส่ล่างมาเลยค่ะ <laughs> เอาเป็นเบียร์ใช่ไหมเอาเป็นขวดขวดใช่ไหมโอ้ไม่ขอเยอะเลย
เป็นใบไม่เอาเอาไปขวด
โอเค
เดี๋ยวปล่อยขอกล่องน้ำเนี่ย
มาค่ะเชิญค่ะ
19 ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19จริงๆโอ้
9 ชั้น จ้า ทำไมแล้วค่ะเด้อ
my god จะเป็นลม
แล้วปล่อยไป
โอเค
พ่อหนูไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
แม่เดี๋ยวแม่ถ่ายคู่ลูกเค้กให้หน่อยนะคะ
จ้าเจอกันใหม่เดินทางปลอดภัยทุกคน
ได้ค่ะได้
โทรศัพท์อ่ะ
เธอปิดไลฟ์สดให้เขามาดูฉัน
โอเคค่ะฮะ
เธอปิดไลฟ์สดให้เขามาดูฉัน
ได้ ค่ะ
ปิดดิ
เข้าไปดูป้าก้อยนะคะเดี๋ยวจะปิดไลฟ์สดแล้ว
<laughs> เออไลฟ์มานานแค่ไหนแล้ว
เพิ่งไลฟ์8 นาทีค่ะ
โอ้ เอาไลฟ์ด้วยกันต่อก็แล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปส่งรุ่นน้อย
ทำไมมาตั้งนานเพิ่งกลับอ่ะนะเอ๊ยยังไง
โอ้ยโทษ
โอ้โทษค่ะโทษ
มาแล้ว โอเค กลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยเหลือป้าก้อยไลฟ์อยู่คนเดียว
ปลอดภัยนะคะเจอกันใหม่
ใช่ได้ค่ะแล้ว
เลยเหลือป้าก้อยไลฟ์อยู่คนเดียว
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ กล้องก็มัวมัว ไม่ได้เช็ดเลนเลย
พอดีไปส่งนุ่นน้อยนะคะ
มา
โอเคเข้าไปดู
เดี๋ยวป้าน้อยคุณกำลังจะมา ให้น้องแต่ไปรับแล้วน้องแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับป้าน้อยแล้ว
อุ้ยป้าเนาะ เดี๋ ยวทุกคนแต่ว่าแบตป้าก้อยเนี่ยจะหมดนะคะแต่ว่าป้าก้อยจะ รอให้ FC ดูหน้าป้าน้อยตอนป้าน้อยเห็นของขวัญนะคะว่าป้าน้อย จะเป็นอย่างไร ไปหาแนวมาชาร์จเห็นเนี่ย
เอานั่นเด็กคนเสียบนะเพราะว่าเสียบมีอย่างหลายหูหนึ่งไปเสียบนี่ล่ะชาติหยัง
โอ้ ชาร์จโทรศัพท์
ก็นั่นเด็ก
เหลือ 24% เดี๋ยว ป้าก้อยจะเลิกไลฟ์สดเดี๋ยวป้าก้อยจะไปชาร์จแบตเดี๋ยวป้าน้อยมาจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ให้ดูหน้าดูตาว่าป้าน้อยจะรู้สึกอย่างไร Happy Birthday
Happy Birthday นะครับตัวเอง
ดีใจไหมอ่ะ มีคนมาเซอร์ไพรส์เค้ก19ชั้น
แล้วคะเพราะว่า
ดีใจไหมคะ
ครั้ง ในชีวิต
เออ
ไม่คิดว่าจะได้เค้ก9ชั้นแบบนี้ส่วนมากถ้า
19
19ชั้น
เออ
19ชั้นใช่ไหม
ใช่
แม่เกิดวันที่10น้องปายเกิดวันที่9 ค่ะ
เอ อ นั่น แม่วันที่10ลูกวันที่9เลยเป็น19โอ้รวมกันได้เฉย19
19 19ชั้นใช่ไหม ยังไงก็ดีใจ
คุณคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ นะ
ค่ะ เดี๋ยวคุยกับน้องคนก่อน
จ้ะ
หมดทั้งใจฉันยกให้เธอคนเดียว
มาจากนนท์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะมาจากนนท์
มาแต่เมื่อคืนวันนี้จะกลับไหมคะ
ยังออกตี 5
เหรอ
เดี๋ยวหาที่พักแถวนี้จะถามแม่อยู่ว่าตรงไหนที่แบบโอเค
วันนี้
ที่พักเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวหานอนแถวนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปอุบลกัน
พรุ่งนี้จะไปอุบล ไปหาญาติอีกทีหนึ่งด้วย
อยู่อำเภอไหนในตัวอุบลไหม
อยู่อำเภอเมืองอ่ะอำเภอบ้านปะอ่าว
มันแบบ
ป้าอ้าวไม่ไกล
เข้าไปเลยได้วันนี้น่ะไปได้เพราะว่าไม่มันไม่ไกลจากกันทรลักษ์ขับรถประมาณ45
ไปได้เลย
นาทีถนนมันดีมากอ่ะ
แต่ว่าจะหาที่พัก ไม่มีที่นอนเลยแม่ต้องหาที่นอนแล้ว
ง่วงนอนใช่ไหม
นอนพอได้เอ้ยต้องนอนแล้วไม่นอนไม่ได้แล้ว ใช่มันมีไหมแม่
มี
ไปบ้านไอ้น้องไอ้นั่นน่ะน้องคุณตุ้มอ่ะ
อยู่ในอะไรน้อง
เอาของคุณตุ้มน่ะ ของคุณตุ้ม
ถ้าเพิ่นอยู่ไกลกลัวน้องคนนั้นนี่เนี่ยพักอยู่ในเมืองก็ได้
เอา
พักอยู่ในเมืองในตัวกันทรลักษ์
ของคุณตุ้มอ่ะมันเงียบดี มันมีร้านกาแฟให้กินข้าวอาหารตามสั่งอะไรก็มี
ไหนอ่ะโอ้
เอาของคุณตุ้มร้านอะไรอ่ะ รีสอร์ทอะไรอ่ะ
อยู่แถว
ของคุณตุ้มอ่ะชื่ออะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยออกไปพร้อมกับป้าอ้อยก็ได้เดี๋ยวให้ป้าอ้อยไปเวลาออก
พาทอง
และฉันจะรั
ก็จองได้จองได้ค่ะถามดูว่าวันนี้ว่างไหม
หมดทั้งใจฉัน
ว่าน้องก็ง่วงนอน
ยกให้เธอคนเดี
ก็นี่แหละก็
แต่ว่า จะไม่
เดี๋ยวป้าก้อยจะ ปิดไลฟ์สดไปชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ป้าน้อยมาป้าก้อยจะ
อุบลประมาณชั่วโมง
ไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ